When you see me switching lanes, huh? And that black on black thing,
What you say now?
Oh, I just bought that.
You did?
You see that neck? All them diamonds shining, glistening. You know what I mean?
Yeah, I know what you mean.
Going everywhere.
พุ่มสวัยค่ะ ประธานบริหารบริษัทโซลาร์การ์ดมาร์เก็ตติ้งนะคะ ขึ้นกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มกรองแสงอเมริเทคและธุรกิจศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงอเมริเทคซึ่งที่นี่นะคะ สาขาจังหวัดระยองเป็นสาขาแรกของเราขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะ
ครับ กราบสวัสดีนะครับ ท่านเจ้าของร้านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ได้ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์ฟิล์มกรองแสงที่ทันสมัยที่สุดในจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้นะครับ ผมกล้ายืนยันคำนี้ก็เพราะว่า ด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่วงการฟิล์มมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแล้วก็ ดำรงตำแหน่งของนายกสมาคมฟิล์มกรองแสงอีกอีกหน้าที่หนึ่งนะฮะ เราได้พยายามคิดค้นวิธีการที่ทำอย่างไรให้ผู้บริโภคที่ใช้รถหรืออาคารที่มีกระจกต่างๆเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจากการใช้ฟิล์มกรองแสง ท่านผู้เกียรติเชื่อไหมครับว่า ตลอดเวลาหลายปีที่ผมอยู่ในวงการฟิล์มนั้นเวลาเราซื้อรถใหม่ นะครับ คนขายรถหรือโชว์รูมขายรถก็มักจะใช้คำว่าแถมฟิล์มกรองแสง อันแรกเลยที่ผมจะย้ำให้ท่านฟังเลยนะครับว่าเขาไม่ได้แถมนะครับเขาคิดเงินอยู่ในรายการรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับมูลค่าของฟิล์มกรองแสงไม่ว่าจะยี่ห้อดังหรือไม่ดังเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทบวกลบ นะครับแต่ว่าเซลล์ของการขายรถเขาจะพยายามใช้เทคนิคว่าเป็นของแถม เราก็คงคิดว่าเออ แถมแล้วก็คงไม่ต้องดูอะไรมากไม่ต้องเลือกนะครับไม่ต้องดูว่าลดความร้อนมากน้อยเท่าไหร่ นะแล้วก็ใช้วิธีการคิดว่าเลือกยี่ห้อที่มันมีติดตลาดอยู่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็ได้รถใหม่ด้วยความสุขแล้วก็ฟิล์มที่ร้อนๆกลับมานะครับหลายครั้งหลายคันก็ลอกทิ้ง หลังจากที่ขับรถไปสักระยะหนึ่งนะครับ เอ่ออย่างนี้ท่านเราเราก็เลยคิดว่าผู้บริโภคต้องมีสิทธิในการเลือกเนี่ยได้อย่าง ชอบธรรมแล้วสัมผัสได้จริงกับคุณภาพฟิล์มก่อนที่จะตัดสินใจที่จะแปะฟิล์มกรองแสงลงบนรถของท่านพื้นที่เกือบครึ่งหนึ่งของรถนะครับมันเป็นกระจก นะครับดังนั้นการติดฟิล์มนั้นจะต้องลดความร้อนได้ดีจริงๆคุณสมบัติในการลดความร้อนจะต้องทราบนะครับว่าลดด้วยวิธีไหน มีความทนทานเท่าไหร่ นะสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็พยายามหาวิธีการที่ทำให้ผู้บริโภคนั้นสัมผัสอย่างง่ายๆนะครับก่อนที่ตัดสินใจ อีกอันหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของฟิล์ม อเมริเทคหรือศูนย์กรองแสงที่นี่นะครับก็คือเรื่องของการใช้นวัตกรรมในการตัดฟิล์มตามประเภทรุ่นรถของแต่ละยี่ห้อนะซึ่งผมยืนยันว่าที่นี่เป็นที่แรกและก็เป็นที่เดียวในจังหวัดตอนนี้อยู่เลยนะครับจะทำให้ท่านได้ใช้ฟิล์มที่ปลอดภัยไม่มีการไปเอาคัตเตอร์ไปกรีดบนกระจกรถมีความสวยงาม นะครับหลังจากที่ท่านเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพดีแล้วถูกใจแล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีในการในการบริการของท่าน สำหรับรถที่เป็นรถรถเก่านะครับมีฟิล์มอยู่แล้วนะฮะ ที่นี่ก็ยังมีเทคนวัตกรรมอีกอันหนึ่งในการลอกฟิล์ม เก่าออกจากรถท่านภายในเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไม่ทำลายรถไม่ทำลายไล่ฝ้าท่านนะครับประมาณอย่างนี้ครับสามเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ เฮียตึงนะครับที่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะเลือกประกอบธุรกิจนะครับเพื่อตอบแทนเพื่อบริการลูกน้องพี่น้องประชาชนในในเขตย่านนี้นะครับก็เลยตัดสินใจเลือกฟิล์มกรองแสงของอเมริเทคเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเฮียตึงผ่านฟิล์มหลายยี่ห้อมาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งดังและไม่ดังนะครับเฮียตึงคงทราบดีนะครับว่าเหตุใดถึงต้องเลือกอเมริเทคในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้อุตส่าห์แวะเวียนสื่อมวลชนได้ให้ความสนใจกับ รูปแบบของการใช้บริการนะครับกับฟิล์มกรองแสงอเมริเทคก็ขอให้ท่านได้เอาไปประชาสัมพันธ์และบอกต่อๆนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฟิล์มกรองแสงใช้รถใช้อาคารก็แวะเวียนมาลองมาชิมดูนะครับว่าแตกต่างจากในอดีตอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็สุดท้ายก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับและก็ขออวยพรให้ร้านเหรียญเจริญแอร์นะครับมีความสำเร็จนะครับมีความเติบโตร่ำรวยและร่ำรวยแบบมีความสุขด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เฮียตึงกับคุณกิฟต์นะคะตัดริบบิ้นเลยค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ ปรบมือค่ะ ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะคุณธิติรัตน์พุ่มสวัยค่ะจะมอบเอ่อใบนะคะ Authorized Dealer นะคะมอบให้แก่ น้องคุณกิฟต์นะคะแล้วก็เฮียตึงนะคะ เป็นการแต่งตั้งร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ ชักภาพหมู่ร่วมกันด้วยค่ะ ค่ะ ก็เปิดไปแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะสำหรับศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงอเมริเทคนะคะ ศูนย์บริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่ได้มาตรฐานที่สุดในจังหวัดระยองนะคะ ด้วยระบบการบริหาร